มาเที่ยวเชียงใหม่รอบนี้นะคะ ได้มาเจอร้านอาหารเหนือแท้ๆสูตรจากแม่แจ่ม ใครชอบทานอาหารเหนือมาที่ร้านนี้กันได้เลย ร้านคำปอย CNX แค่ด้านหน้าทางเข้าร้านเขาก็ยังสวยขนาดนี้
นี่
แล้ววันที่เราไปนะคะ
นี้
เราได้เจอกับเจ้าของร้านคุณคำปอยนี้คุณคำปอยพาเราชมร้านด้วยนะ
วัน อย่าง
ตรงทางเดินเนี่ยค่ะ เขาก็ออกแบบให้เป็นลายตีนจกมีพื้นที่กว้างและสามารถรองรับลูกค้าได้เยอะเลยนะตกแต่งของเขาก็เป็นแบบล้านนาร่วมสมัย
ร้าน การตกแต่ง และในระหว่างที่เรารออาหารทางร้านก็จะเสิร์ฟมันกันยา เป็นเมนูออเดิร์ฟเมนูนี้ฟรีนะเมนูอาหารเหนือแต่ละเมนูของเขานะคะ
แล้ว
บอกเลยว่าน่าทานมากๆ
อย่างเมนูเนี้ยค่ะ คานิมิโซะเจ้าเหนือ
หรือที่เราเรียกกันว่าอ๋องปูนา
เนื้อสัมผัสคือดีเนียนและนัวมากๆลาบคั่วอุ๊ยใจเขามีโรยแคบหมูไว้ด้านหน้านะคะ
ลาบ
และรสชาติเขาแซ่บถึงใจหอมพริกขั่วมากมาเหนือทั้งทีนะคะ
แล้ว
ก็ไม่พลาดที่จะทานน้ำพริกหนุ่มสั่งเซตนี้คำปอยสวัสดีเจ้าเซตก็จะมีน้ำพริกหนุ่มหมูทอดแคบหมูไส้อั่วและผักต้มย่างของเขาก็ดีวันสั่งทั้งไส้อ่อนย่างแล้วก็คอหมูย่างมาทานเซตนะคะจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำพริกมะเขือแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วมาปิดท้ายด้วยเมนูน้ำและของหวานกันเมนูนี้คือน้ำมะม่วงน้ำปลาหวาน
ต้อง ใน เมนู ใน แล้ว เมนู
ซึ่งวันก็ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนทานครั้งแรกคือชอบมากๆรสชาติเหมือนเราทานมะม่วงน้ำปลาหวานจริงๆมีความสมูทตี้อร่อยมากแก้วก็จะเป็นสับปะรดพริกเกลือจะได้
มันได้ แต่ และอีก ก็
feel เหมือนเรากินสับปะรดจิ้มเกลือสับปะรดหอมหวานชื่นใจมากเลยค่ะท้ายด้วยเมนูของหวานวันสั่งเป็นบัวลอยเผือกสังขยาฟักทองมาทาน
น้ำ ตบ
เป็นเมนูของหวานที่ทานได้เข้ากันสุดๆเลยค่ะทานร้านนี้ครั้งแรกก็ติดใจแล้ว
มา
ยกให้เป็นร้านอาหารเหนือในดวงใจ ถ้ามาเชียงใหม่มีกลับมาซ้ำแน่นอนมีแผนมาเชียงใหม่หรืออยู่เชียงใหม่อยู่แล้วแวะมาทานร้านนี้กันนะ
ใคร